เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC ของยานกทั่วโลกเลยนะคะ Merry Christmas นะคะ โชคดีมีสุขทั่วโลกเลยนะคะ FC วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็ขอให้ FC ของยานกทั่วโลกเลยนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ มีโชคมีลาภด้วยนะคะ FC ค่ะ ก็พามาชมความน่ารักนะคะของลูกหลานเต้าแฝดขวัญใจของพวกเราปู่ย่าตายายทุกท่านเลยนะคะ มามอบความสุขให้กับเราทุกเช้าค่ะ แล้วก็ชมกิจกรรมของย่านกนะคะ ก็มีพี่สาวนะคะ พี่สุนันท์ซึ่งเดินทางมาจาก USA นะคะ ก็มา ชมโครงการบ้านนะคะ ก็อยากจะมาอยู่เมืองสองแควพิษณุโลกของเรานะคะ มาแล้วก็มีความอบอุ่นนะคะ อาหารการรับประทาน แล้วก็การเดินทางสะดวกสบายนะคะ FC ก็ เราก็ต้อนรับนะคะในฐานะที่ย่านกเป็นเจ้าของบ้านนะคะ แขกไปใครมาเยือนย่านกก็ต้อนรับนะคะ อย่างเต็มที่นะคะ มอบความอบอุ่นให้แล้วก็ต้องให้อิ่มหนำสำราญด้วยนะคะ FC ก็ย่านกยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ที่จะมาเที่ยวเมืองสองแควพิษณุโลกค่ะ ชมกิจกรรมของย่านกนะคะสัพเพเหระค่ะ FC ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย Merry Christmas ทุกท่านเลยนะคะโชคดีมีความสุขค่ะ
ปู่มาอีก มาทีหลังลูก เขาไม่เชื่อ ดูเลยดู มา ปู่ไม่ได้มา มาหาย่าลูกมา โอ้มาหาย่าโอ้ครับ เขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อว่าปู่ไม่ได้มา เอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ลูกเมืองงอลอยคอโยกเยก โยกเยกสิลูก โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ เพิ่งกินข้าวอิ่มมาลูก กินข้าวอิ่มแล้วครับ ไอ้กินข้าวอิ่มแล้วครับ ครับ ครับ อะไรลูก อะไรครับ อะไรลูก อะไรคะ อะไรครับ ชื่อยายหลิมมะป่ะเนี่ย ฮะหมู หมู จีราฟ ยีราฟ ยีราฟ สิงโต สิงโต เป็ด กาบกาบ มังกรหมูอ้วนอีดูดิ <laughs> มังกรหมูอ้วน เป็ด ลิง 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 monkey เป็ด duck ลิงร้องไงเจี๊ยกเจี๊ยก เป็ด ลิง มังกรหมูอ้วน มังกรชอบดูหนังสือค่ะ FC ช้าง ช้าง <laughs> ดูพุง <laughs> นั่งพุงพุ้ย <laughs> ก็นั่งพุงพุ้ยเลยลูก <laughs> เสียมังกร <laughs> ยายลิม ยายลิมพุงปิ้นเลยยายลิมอ่ะ <laughs> เราอาบอยู่ มังกรคิวต่อไปนะคะ อร่อย อร่อยเม็ดข้าวติดปากเลย มีเซอร์ไพรส์หน้าประตูเห็นไหม <laughs> มีคนขโมยทำราวผ้าให้ <laughs> ทำราวผ้า เออ จ้า มิเกลบอกจ้า <laughs> จ้า ราวผ้าอย่างดีเลยลูก สแตนเลสล้อหมุน ยานกสั่งไป2 ชุดอะ แขวนผ้าเป็นร้อยๆตัวไม่มียุบไม่มีอ่อนเลย ดีมากเลย อะไรลูก อะไรคะ บื้นเหรอมังกรขับรถเหรอลูก บื้น บื้น
มัดผมไม่ได้เดี๋ยวนั้นดึงผมหมด
เหรอ บื้น ดึงผมออกทำไมอะลูก มัดผมสิคะ มัดผมสวยๆ <laughs> เขาดึงถึงแล้วอะ
ใช่ค่ะมัดให้ทุกวันถึงทุกวันเหรอ
<laughs> เจ๊เจ๊เจ๊ มัดผมจิลูก เออให้ย่าเหรอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้ป้าน้อยมัดผมให้ลูก ให้ป้าน้อยมัดผมให้นะคะ ไป ให้ป้าน้อยนะ
ป้าขอ
การจะอี ย่าอยู่นี่ อี สวดมนต์ที่ลูกไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สาธุ <laughs> มังกรไหว้พระ จะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะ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 จะจิ้งจะจิ้งจะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุ สาธุครับทุกครับทุกครับ ครับ
ครับเร็ว
ทุกครับ ครับ โอ้ก็แบ่งกันเนี่ยก็อยู่กับย่าทั้งคู่แหละลูก นี่ น้องราม
ไปไหนมาปักแดดทำไม สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะเบนคอฟฟี่ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญค่ะ เบนคอฟฟี่ เบนคอฟฟี่ นี่ yellow yellow yellow
นี่นี่
yellow yellow น้องราม
ชอบสีเหลืองกินไม่หมด
โอเค yellow กดปุ่มแดงเลยนะ
นี่ my color
กดแล้วใช่ไหม
นี่นะคะ
มาเบนคอฟฟี่ค่ะ FC พามาเบนคอฟฟี่เบนคอฟฟี่ก็เดินจากบ้านย่านกมาถึง
ใช่บ้านยายนก โอ้อยู่ตรงข้ามนี่เอง
นี่ค่ะก็เดินข้ามมา
ใช่
ปกติหลานๆมาก็จะเดินมากัน
ง่ายเนาะ
ร้านอาหารว่องอยู่ตรงนี้ ร้านอาหาร
มีร้านอาหารริมน้
น้องรามน้องราม
ำจ้า
ไปหาย่าหน่อยกับปู่สาม
ไหน อ๋อ
ที่ทำคลิปให้ดู อยู่นี่เอง นี่เองนี่ไง นี่ สวัสดีย่าหน่อยกับปู่สาม
<laughs>
สวัสดีย่าหน่อยกับปู่สาม นู่นนู่นอันนี้ย่านก อันนี้ต้องเป็นพี่สุนันท์แล้วแหละ
อันนั้นย่านก โอ้
<laughs>
ยกให้เลยนี่
ปู่บอกว่าย่านกในอนาคต
นี่พี่สุนันท์พี่สุนันท์
อ๋อ
นี่น้องน้องนก น้องนกนัน นกนัน
นอนหนูเหมือนกัน
อันนี้ย่าทิพย์
ไหนอะเออ เออน่ารักอะย่าทิพย์เขาน่ารักอยู่แล้ว
อันนั้นมิเกล
ใช่ใช่ใช่เหมือนน้องมิเกลเลยอันนี้ย่าทิพย์ย่าทิพย์อยู่ไหน
ย่าทิพย์ อันนี้มิเกล
สามล้อ โอ้ look at her this cute
ดูนะ
มิเกล ลุกไล
Look at her Miguel.
เกล
She's so cute.
ค่ะเนี่ยอันนี้ก็ย่าทิพย์เนี่ย
ไหน ย่าทิพย์บอกย่าทิพย์ไม่รู้เรื่องเลย
ย่าทิพย์
<laughs> ย่าทิพย์
ย่า ทิพย์
Oh, she's happy. Oh, she's so happy.
ย่าทิพย์อารมณ์ดีไง
Happy ยาทิพย์
ใช่ย่าทิพย์อารมณ์ดี
Happy ยาทิพย์ ทิพย์ของมันมีข้างบน
โอเค นี่
เขาเข้าใจทำ
อันเนี้ยสำหรับ คนที่สำหรับไรเดอร์ที่มาสั่งเขาเลี้ยงฟรี เลี้ยงไรเดอร์ที่มาสั่งอาหารที่นี่ เนี่ยค่ะ
เลี้ยงฟรีนะคะสำหรับ ไรเดอร์
Come on, sit here. นี่เราตะเกียงอันนี้เขาไว้เวลานวดข้าว ตะเกียงเจ้า
ลม
ใช่ใช่เข้าใจ
พายุ ต้องปั๊ม ต้องปั๊ม
ใช่ใช่
ค่ะ
สมัยก่อนเนาะ
เย พูดแล้วเหมือนเรายังแก่กันเลยเนาะ
เขาแบบ
โอ้โหอันนี้ยีราฟคอยาวจริงๆเลยเนี่ย
ใช่
คอเส้นเดียว
ฮะ
อุ้ย ตัวผู้ตัวเมียยีราฟตัวผู้ตัวเมีย
มันน่ารัก ตัวเมียค่ะ ปากสีชมพูค่ะ
ใช่จุ๊บจุ๊บอยู่ดู
จุ๊บจุ๊บอยู่น่ะ
หวานหวาน
ตัวเมียค่ะ
โอ้
อันนี้
กระปุกออมสินนะคะน้องลอม
อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะกระปุกออมสิน
เออน่ารักดีนะ
อ๋อเป็นกระปุกออมสิน
อันนี้ผู้ชายค่ะอันนี้ผู้ชาย
อันนี้ผู้ชายท่าทางจะเป็นแมนแมน
<laughs> อันนู้นผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเขาจะปากชมพ
มีสองจีราฟ
ู น้องรอมน้องรอมใครมาใครมาใครมา
ชีวิต
ฮัลโหลคนดังมาอีกแล้วช่องใหญ่ช่องใหญ่
น้องรอมใครมา ช่องใหญ่มาช่องใหญ่มาต้องคารวะช่องใหญ่นะ
ช่องใหญ่ คาร์
คารวะช่องใหญ่นะคะ
วันนี้มาก็ไม่เอาน้องแฝดกับน้องมิเกล
คารว่าช่องใหญ่ วันนี้ก็ไม่ได้มาแล้วล่ะ
เมื่อกี้นี้ย่านกน้องรอมแล้วก็ย่านันน่ะพาวนรอบนึงแล้วมิเกลกับมังกรน่ะพาขึ้นรถวนรอบ
วันนี้ บัส
ใช่ค่ะ
เขาพอใจละ
ก็พอใจแล้วโอเค
เขาพอใจแล้วก็ลงก็ไปหา daddy เขา
เดี๋ยวสั่งสเต็กไว้6 กล่องเดี๋ยวรอกัน
They happy get.
ออกแบบคานเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ดูคานใหญ่ขนาดไหน เรายกเสาเอกกันเมื่อวันที่ 19 ธันวานะคะ เราทำงานกันมา 6 วันแล้วค่ะ FC เทคานเรียบร้อยแล้ว ถอดแบบคานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมปรับดินเอาดินเข้านะคะ FC คานใหญ่มาก เมื่อคืนนี้เทคานกันเสร็จ 2 ทุ่มกว่ามั้ง หัวหน้างานถึงบ้านกี่ทุ่ม 4 ทุ่มเหรอ <laughs> ทางบ้านโทรตาม หมวกคุณสมรให้มา ถูกใจใช่ไหมคะปู่ <laughs> ถูกใจเลยปู่ชอบเลยค่ะเด็ก <laughs> ปู่ใส่เลยค่ะ นิ่มๆค่ะ เป็นกำมะหยี่นิ่มมาก ปู่ใส่ถูกใจเลยค่ะ ขอบคุณคุณสมรมากเลยนะคะ ส่งหมวกมาให้ค่ะ น้องลอมเอามามอบให้นะคะ ถูกใจปู่ <laughs> สวย ค่ะ ปูพื้นแล้วค่ะปู่ ค่ะให้ค่ะเขาอนุญาตให้เข้ากำลังปูพื้นนะคะ ผนังสีฟ้าอ่อน พื้นสีเทาค่ะ กระเบื้องห้องน้ำขาด1 กล่องใช่ไหมคะ เบื้องครัวเสร็จแล้วค่ะ ผนังครัว ท่านอาจารย์หมอไปดูหลังหน้าด้านนู้น ชอบสีเทาสีควันบุหรี่ก็เลยบอกเอาเหมือนเลยค่ะ ก็จัดปูให้เรียบร้อยแล้วนะคะ FC
เมื่อเช้ามาอยู่อะจ้ะ
เหรอว่าไงมั่งคะสวยถูกใจ
คนไทยไม่ค่อยรู้คนอเมริการู้
อยู่ ใช่ อยู่หน้าโรงเรียนจากการบุญค่ะ
อยู่โรงเรียนจาก
ใช่ อยู่ตรงโรงเรียนจากการบุญก็คือโรงเรียนจากการบุญก็อยู่ตรงข้ามวัดใหญ่เนี่ยค่ะ น้องลำ <laughs> แทรกมือเข้าไป ก็อยู่ในวัดใหญ่เนี่ยค่ะ <laughs> อยู่ในวัดใหญ่นี่แหละค่ะ ประตูรั้ววัดใหญ่อยู่ตรงข้ามกับจากการบุญค่ะ
วัดนี้ที่เรามาเมื่อวานก่อน
ใช่ใช่นี่วัด
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ด้านหลัง
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
อันนี้อยู่ใช่ค่ะพี่นัน
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนจากการบุญจากการบุญอยู่ข้าง
เมื่อก่อนหนูเรียนที่เนี่ยมปลายพี่นัน
อ๋อโรงเรียนจาก
ใช่โรงเรียนจากการบุญฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนจ่านกร้องค่ะ
ก็รีบโทรให้เขา
เราจะพากันไปซื้อ
รีบโทรแล้วก็มัว
ไม่รู้ว่าเขา อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะพาเขามาซื้อข้าวเหนียว น้องรอมลูกค้าซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านเรา <laughs> เอาแล้วคุณพี่กุหลาบล่ะคะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ มาเข้าคิวของป้าเยาแล้ว เข้าคิว เนื้อ เอาเนื้อ
กับอะไรดีครับผม
นุ่นครึ่งกิโลค่ะ
ได้จ้า
<laughs> ซื้อเนื้อเปล่าๆครึ่งกิโล
คุณพี่จะเหมาหมดก็ได้จ้ะ
อันนี้คืออะไร
เอาเป็นตับ
มีตับอันนี้
เป็นตับไก่แซ่บครับผม
ยำไก่แซ่บน้องลอม เอาครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลนะ
ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวให้กิโลนึงนี่คืออะไรคะ
อันนี้ไก่กรอบอันนี้หมูกระเทียมจ้า
อ๋อ
ขีดละ60 บาท
เอาไก่กรอบไก่กรอบให้2 ขีดแล้วก็หมูกระเทียมให้2 ขีดค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะชื่อดังไปอเมริกาเนี่ยค่ะ พี่สมร USA บอกว่าต้องมาร้านนี้ค่ะ นี่นะคะร้านป้าเยาหลังวัดใหญ่ค่ะ
แส
น้องลอมน่ากินไหม
ดงว่าร้านนี้ดังไปถึงอเมริกาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดังไปถึงอเมริกา
อันไหนดี
นี่น้องสมรมาแล้วนะ
ค่ะมาแล้ว
ขอบคุณมากครับผม แม่เอาอะไรเพิ่มไหมข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว1 กิโล
เอา
ข้าวเหนียว1 กิโล
ได้ครึ่งโลแล้วและอันนี้อย่างละ2 ขีดแล้วก็ข้าวเหนียวกิโลนึงครับ
เป็นเท่าไหร่ครับอันนี้อย่างละครึ่งโลแม่เดี๋ยวใส่อย่างละสองอัน
ครับ ครับ น้องลำทานอะไรที่ห่อไปอย่างเงี้ย ไม่เขาจะห่อให้เราอันนี้ข้าวเหนียวที่เปล่าๆไม่แต่เราจะเอาข้าวเหนียวห่อนึงแล้วใส่อะไรสั่งไปที่ห้องเลย
แล้วอะไรเพิ่มไหม
น้องรอมาเอาอะไร
หนูยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ
ก็สั่งไปทานที่บ้านไง
อ๋อ
เป็นห่อน้องรอมาเอาอะไร
แยกกลับได้นะคะ ข้าวเหนียว
ลาบ
แล้วเอามีหมูมีอะไรใส่ไปด้วย
มีหมูกรอบ
เอาข้าวเหนียวใส่ไปด้วยนะลูก
อันนี้มีข้าวเหนียวเปล่าไหม
เอาใส่ข้าวเหนียวเปล่าด้วย เอาอะไรใส่ไปอีกหน่อยคุณพี่ ปลาแล้วก็อะไรอีก
เอา
อันนี้ทอดหมูทอดกระเทียม
หมูกระเทียม เดี๋ยวหนูใส่ให้แล้วกัน
โอเค
หนูเอาปลาเหมือนพี่หรือเอาปลาช่อนดีกว่า
นี่น้องใส่ให้หลายอย่างคุณพี่ ใส่
อันนี้30พอคุณพี่
แล้วก็ปลาสลิดด้วยนะคะน้องเรามาอะไร
เอาเปลี่ยนเป็นปลาสลิดเหมือนพี่นันก็ได้
ปลาสลิดแล้วก็ใส่รวมแบบเมื่อกี้ลูกอีกห่อนึง
อันนี้แยกถุงไปนะคะ
ค่ะสองนี้แยกถุง
เดี๋ยวปลาสลิด
นี่
ผมจ่ายให้อย่างนั้นหน่อย
น้องสมร
เอา30
We work hard to found that restaurant. Do you like it?
Yeah. Yeah, you like
It's sweet like for you.
how I
I eat for you.
yes.
ให้ขอข้าวหน่อย
นี่พ่อค้าอยู่นี่
1,030 บาทจ้า
น้องสาวเขาดูอยู่
อยู่อเมริกาเหมือนพี่นกน้อยเลย
ที่อเมริกา
ก็พี่นกน้อยนี่แหละ
ใช่ค่ะ
หนูจำเสียงได้เลย
นะคะ
สวัสดีนะครับ
เอออันนี้พี่นกน้อยนะคะ
เราไปจำเสียงกันที่ไหนอะลูก
งานวันเด็กหลังวัดค่ะพี่
อ๋อ เดี๋ยวเจอกันนะปีนี้
จ้า
มีของรางวัลหลายร้อยชิ้น ขอบคุณค่ะอันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เก่ง
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
ขอบคุณมากนะครับผม
1,030 บาทจ้ะ
คะ
1,030 บาท อันนี้แถมไปนะคะ
1,300
หนังไก่อันนี้แถมนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ยำไก่
แม่ค้าก็สวีทจังเลย
เนี่ยปรากฏว่าเขาเป็น FC เราซะแล้ว
นั่นแน่
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เพราะเราไปกิจกรรมวันเด็กด้วยกัน
อันนี้ถ้าเกิดเราสั่งให้ทำเราก็คือเป็นช่วงเวลาตอนนี้ใช่ไหม
ทุกวัน
จ้า
สมมติว่าเราจะสั่งให้ทำอะไร
ตั้งแต่
ทำเป็น
เป็นเลี้ยง
4 โมงเย็นค่ะแม่4
ห่อ
โมงเย็นน่ะทำกันตั้งแต่4 โมงร้านเปิด4 โมงเย็นปิด 9 โมงโทรสั่งล่วงหน้าได้จ้ะเบอร์
นี่ทั้งหมดแค่นี้นะ
นี่ค่ะนี่เลยค่ะนี่เบอร์นี้เลยนะคะในคลิปนี้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
โทร
เดี๋ยวหลุดมือเดี๋ยวหลุดมือ
แต่ว่าร้านอื่น
FC ก็คิวยาวตลอดนะคะเพราะว่าขายดีนะคะ ร้านป้าเยาหลังวัดใหญ่อะนะคะ FC ก็จะมีเป็นแบบ กับข้าวอาหารนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ เป็น ถ้าพูดว่าเป็นกี่ชนิดก็เป็นเกือบ100ชนิดนะคะ FC เนี่ยค่ะ ค่ะ ปรากฏว่าเจ้าของร้านจำเสียงยานกได้ <laughs> ปูมากวาดใบไผ่ค่ะ FC
ยังโอ้น้องหมา
โอ้ยไม่ ปู ทำอะไรจ๊ะ ว่าไงไม่เอาลูก
อ๋อนี่ต้นวาสนา
ใช่ค่ะ ปู น้องลาม
ขยันเนาะ
เออ
นั่นไงนั่นไงหมวกอะ
มีหมวกสวยขนาดชอบขนาดไหนกากับยี่ห้อยังไม่เอาออกเลยยังห้อยอยู่ที่หูอยู่เลย
นั่นไงน้องสมร
นี่ไง
แล้วถูกใจปู่
หมวกคุณสมรน่ะ
ถูกใจปู่แล้ว
นี่ดูที่กากับยี่ห้อยังอยู่ที่หูปู่อยู่เลย
น้องนกมาตามหาเนี่ย
ตามหาปู่
ตามหา หมวก
ตามหาหมวก
โดนยึดแล้วเนี่ย
โดนยึดโดนยึด
เพราะว่ากวาดใบไผ่
หมวกน้องสมรโดนยึดแล้วเนี่ยโดน่ปู่ยึดแล้วเนี่ย
ใช ปูใส่รออ่ะ
ใช่ใช่
รอแล้วมากวาด
กวาดใบไผ่
ต้นใบไผ่
หมกโคนเป็นปุ๋ยอะฮะอันนี้อุโมงค์ไม้ไผ่ค่ะ
perfect เลย
ใช่
พี่สมรเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ เนี่ยเขาจะโค้งหากันอย่างนี้ค่ะเขาเรียกอุโมงค์ไม้ไผ่
สวยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าใจนะเข้าใจทำนะนี่
ไม่กวาด ไม่กวาดปู
เออเอาไว้
คือปู่
ดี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 
มามัดรวมกัน
ค่ะ ปู่เขาเอาเลี้ยวไผ่อะ เลี้ยวไผ่อย่างเงี้ย
โอ้โห
ตามปู่เขาตัวใหญ่ไง
พูดไอเดียเนาะ
ทีนี้ เวลาอยู่วัดอะพระเขากวาดตาดเขาก็กวาดซ้ายขวาอย่างนี้ไง
อย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ปู่ตัวใหญ่
เราไม่ต้องไปซื้อไม้กวาดเลยกูไอเดีย
ปู่ทำเอง
เนาะ
ไอเดียปู่
เออ
ไม้ไผ่กวาดแซนต้า
กวาด
แซนต้าไม้กวาด <laughs> ใหญ่
ลองกวาดสิคะ
โอ้
คุณพี่ลองกวาดดิไหวไหม
ยกไหวไหมคะพี่นัน
ไหวเหรอไหวไหม
ลอง
อ่ะลองดูแต่มันไม่หนักนะอยากมันเบา
เอา กวาดซ้ายขวาซ้ายขวา
Left right left and right
Left right
left
left
ใช
right
่
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ปู่เขากวาดเก่ง
ใช่
แต่มัน good exercise นะซิ
คืออย่างเงี้ยเวลา
มัน good exercise
เอาแบบกวาดจริงจังนะ
อะไรเหรอ
พี่สมรเขากวาดจริงจังเขาก็กวาดอย่างเงี้ย
พี่สุนันท์พี่สุนันท์ โน่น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 ดูพี่น้อยกว่าจริงจังเนอะ
เอฟสิ กวาดจริงจังแบบ
โอ้เขาตัดไปแล้ว
เอาให้ไปถึงโคนเลยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อมันไม่ใช่หน้าฝนเนาะใช่ไหมมันต้องเป็นหน้าฝนมันถึงจะออก
จะได้ถึงโคนกอไผ่เลย
เอาไว้
เอาไว้จอกน้องลอม
ผม
จอกจอก
จอกจอก
ค่ะจอกจอกกุหลาบ
ระวัง ใช่ใช่
ค่ะ จอกกุหลาบค่ะ
ใบไผ่ ใบไผ่มันลื่นนะ
ใช่ค่ะ
ใบไผ่มันลื่นไม่ให้เด็กลงมาเลย
ที่ทำไมถึงเอาปลูกไว้เยอะ
ค่ะ
เอามาหมกโคนกอไผ่โคนต้นไม้โคนมะม่วงโคนกล้วยเป็นปุ๋ยค่ะ
เอาไว้ เอาไว้ให้มันเนี่ย
เพราะว่าเขาจะอมน้ำดี
เป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะเนี่ยที่เวลาเขาเยอะๆเราก็ตักขึ้นมาหมกโคนต้นไม้เป็นปุ๋ยพืชสดส่วนใบไผ่ก็เป็นปุ๋ยพืชแห้ง ค่ะเราก็โยนหมกโคนต้นกล้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไอ้ผักบุ้งไหมน่ะ
อันนั้นผักบุ้งด้วย
ใช่ไหมผักบุ้ง
บุ้งด้วยจอกด้วย
ใบยะนางหรือเปล่า
ค่ะไม่ใช่
ยะนาง
ใบยะนางอยู่บนบก
ใบ
ขอกินเลยค่ะเอ้ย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 
ขอหนมขอข้าว
ขออ้อนอ้อน
โอ้เขาเป็น
พอแล้วอย่าโดดนะคะเปื้อนนะคะ
อ๋อเขามีตัวเมียด้วย
เปื้อนนะคะ
ค่ะ
เปื้อนนะคะไม่ต้องโดดนะคะ
เขาแบ่งแจกกัน เอามันเป็นปลาอะไรเนี่ย
น้องลอมมาทางนี้ค่ะน้องลอม
พี่นันพี่น้องน้อยออกไปตรงโน้น พี่น้อยออกไปตรงโน้น
มา เอากระถังมาด้วย นี่คุณพี่
น้ำตรงนี้
เอากระถางมาด้วยค่ะ
โอ้อย่างนี้เหรอ
คุณพี่โยนหมดเขาก็ได้ไม่เชื่อไม่ถึง คุณพี่ต้องทำอย่างนี้ นี่ นี่
โอ้เยอะจริงๆเยอะเนาะ
คุณพี่ไปตัก ตักค่ะ คุณพี่ตัก คุณพี่ตักค่ะ
เฮ้ยกระโดดขึ้นมา คิดว่าปลากระโดดขึ้นมาบนนี้นก
นกพิรา บ น้องเรา
ปลากระโดด
คุณพี่ทางนี้คุณพี่ทางนี้
เขามีสีขาว
มีเผือก เผือกของเมเด
ฮัลโหล
ปลาดุกเผือกเมเด
อ๋อเขาอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ตัก
โอ้โห ดู
เดี๋ยวเราจะซื้อเป็นกระสอบมาถวายที่วัดนะคะ จริงๆอ่ะสระเนี้ยยาวไปหลายเป็นกิโลนะคะรอบบริเวณเนี้ยค่ะแต่ว่าพอให้อาหารเขาจะมารวมกัน <laughs> เยอะมากค่ะ
เยอะมากตรงนี้ก็มี
นอนเผือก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 เมเดเผือกน้องเมเผือกน้องเมเผือกเผือกลูก
เปลือกอยู่นี่เปลือกอยู่นี่โดน
เผือกเผือกเผือก เผือกมาแล้วเผือกมาแล้ว
เขาย้ำนี่นะ
เผือก เผือกลูก
เราก็กินไม่ค่อยทันเขาเลย ตัวเขาเล็กอ่ะ
เผือกเผือกเผือกมา
ตัวเขาเล็กไป
เผือก
ไปนู่นแล้วหนึ่ง อ๋อเผือกมีอยู่ตัวเดียว
เผือกมี3ตัวค่ะ
อ๋อเหรอเห็นตัวนึงไหน
ใช่ นี่ในกระบอกนี่คุณพี่ คุณพี่มาเอาในกระบอกนี่ น้องรอมานี่ค่ะ
อันนี้เขาขี่แย่งกันเนี่ยนะ
ค่ะ
อุ้ยปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยนี่
<laughs> ปลาช่อน
โอ้โห นี่นั่นปลาช่อนเนี่ย
ปลาช่อน
ปลาดุกก็ใหญ่มากตัวหนึ่งเกือบ10 โลเลยมั้งเนี่ย
<laughs> น้องดอม
ค่ะท้ายคลิปนะคะย่านกก็เอาบุญมาฝาก FC ทั่วโลกเลยนะคะ ก็เราไป ถวายปัจจัยนะคะ ซื้ออาหารปลานะคะ1กระสอบ500 บาทนะคะ ถวายให้กับวัดอรัญญิกนะคะ แล้วก็ นำ อาหารปลาบางส่วนนะคะ ไปให้ปลาไปทำบุญกับปลาจริงๆแล้วนะคะ ทางวัดก็มีป้ายบอกนะคะว่าห้ามนำสัตว์ต่างๆมาปล่อยนะคะ แต่ว่าเป็นเขตอภัยทานเป็นวัดวาอารามนะคะ คนก็อดไม่ได้ที่จะไปปล่อย แต่ว่าพื้นที่บริเวณรอบวัดที่เป็นสระก็ยาวเป็นกิโลนะคะ รอบสระนะคะ ก็มีประชาชนนำอาหารไปให้ตลอด FC เขาไม่ได้อดนะคะ อ้วนตึ้มทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็เอาบุญไปฝากนะคะ กับน้องปลานะคะ ในสระ FC ก็รับบุญกันทั่วโลกเลยนะคะ ก็ขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังทุกท่านนะคะ มีสตังกระเป๋าโตๆ Merry Christmas ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณ FC ของย่านกทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ เราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้รับบุญกันทั่วหน้าค่ะ FC สาธุค่ะ กราบสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ